สวัสดีค่ะ น้องการจากเพจที่ดินมั่นคงนะคะ
สวัสดีครับ ผมต้นที่ดินมั่นคงครับ วันนี้เราสองคนอยู่กันในช่วง
กานต์พาชม
วันนี้เราจะพาคุณบีมนะครับ ที่จองแปลงป้าเจียมไว้ล็อกไอนะครับ ไปชมที่ดิน
ส่วนคุณบีมจะถูกใจหรือไม่ตามไปชมกันเลยค่ะ
บีเอ็ม
ร่ม เขากด
ถ่ายบรรยากาศ
อ๋อได้
อ๋อ
แต่บรรยากาศ
ที่ดิน
การชมที่ดินหน่อย
อันนี้ก็คือแปลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะล็อกแรกเลย
ก็จะติดถนนสองด้าน
เดี๋ยวอนาคตทางอบตเขาจะทำคอนกรีตยาวเข้ามาให้นะครับ
ก็จะผ่านหน้าที่ดินเข้าไปด้านใน
เราก็เหลือถม
ใช่อาจจะถมนิดหน่อยไหม
อันนี้เขตเขตที่ไหนเนี่ยฮะ
อะไรฮะ
เขต
ยันยันตรงนี้เลยค่ะ
นี่เลย
อ๋อนี่
เสาเสาปูนเนี่ยครับ
ธงด้านในสีขาว แล้วก็ตรงนู้นก็คือตรงติดถนน เดี๋ยวเขาจะทำที่ให้มันเรียบอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะมาแบบ มาฉีดยาให้หญ้ามันตายแล้วก็มา
เพิ่งเริ่มเปิดโครงการ
ใช่
ใช่ครับ ยังไม่ทันได้ขายเลยครับ
แต่ว่าล็อกล็อกสุดท้ายก็ขายแล้วนะคะ จองจองก่อนคุณบีมแป๊บเดียว
อ๋อ
แล้วก็ตรงกลางก็ยังว่างอยู่ อันนี้ก็จะเป็นวิวเขา
ลมดีด้วย
ใช่ค่ะ
เลือกได้เลยครับ เราอยากหันหน้าบ้านออกทางไหน ออกทางนี้ก็ได้ ทิศตะวันออก หรือจะออกทางนู้นก็ได้ ทิศใต้ อยู่ที่ว่าเราดูฮวงจุ้ยแบบไหนด้วยครับ
ฮวงจุ้ยอันนี้ก็คือ ด้านหน้าเป็นถนน ด้านหลังเป็นภูเขาเลย
นี่แหละคนจีนชอบ
ใช่
หลังภูเขา
ใช่
สมัยก่อนเขาจะเป็นเขาจะเป็นแม่น้ำเนาะ
บ้านที่ผมอยู่ทุกวันเนี้ย
แต่ที่จริงอะอยากได้ที่ที่มันติดลำธารไงที่แรกดูแถวกาญจนบุรีมันเป็นที่ติดลำธารแต่ว่ามันไม่มีโฉนดไง
ข้างหลังเนี่ยมันเป็นร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง
อ๋อ ถ้างั้นอันตรายเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตเลยจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่
พบทห้า
โอ้โห
โอ้อันนั้นยาก
อันยาก
ใช่อันนั้นยากเลยอะ
ยาก
แล้วมันถูกมากนะ
ขายถูกใช่เขาขายถูกไง
ถูก
แต่ไม่ปลอดภัย ไม่งั้น
ที่เล่นเราก็ไม่ได้ดูเราก็ทักไปถามเขาทักก่อนหน้าพี่แป๊บเดียวแหละ
ครับ
แล้วเขาบอกมันเป็นพบทห้าเอางั้นบอกก่อนวางไว้ตรงนั้น
<laughs> วางไว้ก่อน
เพราะเรารู้พบทห้ายังถามพี่เลยว่ามันเป็นอันนี้มันเป็น
<laughs> นสสี่จอไหม
นสที่จอ
อ่า
อันนี้คือแปลงเลย
ถ้าเป็นโฉนดเป็นคุดแดงเงี้ยวางใจได้ ซื้อขายโอนแลกเปลี่ยนอะไรได้หมด
ใช่ คุดเขียวก็ยังไม่มั่นใจแต่คุดแดงคุดแดงมั่นใจ
ใช่ ที่สุดแล้วครับ เราพยายามขายจะคุดแดงอย่างเดียว
อันนี้น้ำน้ำเราเข้าให้แล้วนะคะ แต่ว่าไฟไฟเดี๋ยวรอภายในกลางปีหน้าคือจะเสร็จทุกแปลง
เนี่ยต่อมิเตอร์ได้เลย
ผม ผมผมยัง
ค่ะ
อีกนู่นอีกสิบอีกห้าปีสิบปีไปจะได้มา
อ๋อ
อ๋อ ได้ครับผม
ซื้อไว้ก่อน
หน้ากว้างสิบเก้าแล้วก็ลึกเข้าไป
เก้า ยี่สิบสอง
ก็ถือว่าสวยอยู่ครับเกือบจัตุรัสเลย แปลงหน้านี่สวยติดถนนสองด้าน เดี๋ยวไฟฟ้าเนี่ยเข้า เข้าปีหน้าเนี่ยนี่ธันวาแล้ว ก็ต้องรอคิวครับรอคิวของไฟฟ้าเข้าแต่ละโครงการเพราะว่าไฟฟ้าเขาทำจัดสรรเยอะครับทางงานรัฐงานหลวงแต่ประปาเรามีให้พร้อมแล้วครับลูกค้าสามารถเข้ามาปลูกบ้านหรือว่าปลูกห้องน้ำหรือว่าอย่างเงี้ยสามารถติดต่อคนดูแลประปาได้เลยครับครับอย่างแปลงข้างในนะครับแปลงข้างในสุดก็มีลูกค้าซื้อและวันนี้ทำสัญญาเหมือนกัน
แปลงข้างในสี่พันป่ะ
ในสุดจะร้อยห้าสิบกว่าตารางวาครับ
อันนั้นสี่พันห้า
ที่ในสุด
ล็อกซีแต่ว่าล็อกไอ มันก็ติดกันสองฝั่ง
ใช่ก็ที่พี่ส่งมาเราก็เห็นแล้วเราเราชอบตรงนี้เลยเพราะมันสองฝั่งอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ใช่
ครับแล้วคอนกรีตนะมาชนบ้านหลังนี้แล้วถ้าต่อไปตรงเนี้ยเขามีบ้านปลูกอยู่เดี๋ยวคอนกรีตก็เข้ามาหมดเลย
ครับครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ซีเรียสเพราะอีกนานแล้วเราก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็อีกหน่อยก็
ครับ ผ่อนทิ้งไว้ก่อนก็ได้หรือไม่ก็
ทิ้งใช่ใช่
ต้นไม้มาปลูกไว้อย่างเงี้ยครับปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ก่อน
คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะบ้านเราก็อยู่สมุทรสาคร
อันเนี้ยเพิ่งให้
นานๆเราจะได้วิ่งมาอยู่นี่
รถไถมาพรวนพรวนหญ้าจริงๆหญ้าขึ้นครับ
อืม
ครับ
ไถไถกบหญ้า
ถ้าเป็นสายแคมปิงมาอยู่แถวนี้สบายครับ
อืมใช่
เราชอบเขา
ลานกางเต็นท์เยอะมากที่นี่
กดดูใน Google ได้เลยค่ะเขียนไปเอ้ยเขียนไปว่าลานกลางเต็นท์ด่านช้างเราขึ้นมาเพียบเลย
ก็เมื่อกี้ชอบชอบเมื่อกี้ชอบไอ้ข้างหน้าบ่อบัว
อยู่ใกล้ๆค่ะ
ดีมากเลยอะ
<chuckles>
เออ
ครับ
อ่าเป็นบึงบัว
วิวดีวิวดี
อืม โอเคนะ
โอเคครับโอเค
โอเค
ครับผม
เราเจอนี่เราโอเคแล้ว
ได้ครับยินดีมาก
เดี๋ยวดูในรูปแล้วก็โอเคแล้วผมไม่ได้เรื่องมากอะไรแล้วผม
ค่ะ
ๆ
ก็
ถ้าดูจากมุมสูงก็สวยนะครับ
ครับผม
ใช่
ใช่ค่ะ
มุมสูงก็สวยแต่ว่าตรงเนี้ยคือบางทีเขาปลูกอ้อยกันปลูกหญ้าบางทีหญ้ามันรกมันสูงเลยเลยมองทัศนียภาพไม่ชัดเจนแต่ถ้าถ้าเขาเก็บอ้อยเก็บอะไรหญ้าเนี่ยมันก็สวยฮะมันสวยเลยแหละ
ยังอีกห้าปีสิบปีค่อย
ครับ
ใช่ครับ
ว่ากันใหม่อะตอนนี้เราผ่อนเรื่อยๆไปจน
เขื่อนกระเสียว เขื่อนกระเสียวอยู่ห่างจากตรงเนี้ยประมาณห้าโลนะครับเที่ยวเขื่อนกระเสียวก็ได้
เมื่อกี้ปะทางนั้นอะ
ใช่ใช่
ครับอ่างเก็บน้ำ
ผมดูในแผนที่อะ
ค่ะ
<chuckles>
ผมศึกษาศึกษาหมดทีแรกเอาการผมก็พี่การเราก็ดูโอ้โหห่างจากตัวเมืองอ่ะจากตัวจังหวัดต้องส่งโอ้ย
ค่อนข้างไกลอะ
ไกลมาก
ไกล
ครับผม <chuckles>
แล้วมันอยู่ติดกับสุพรรณเลยถ้าเราซื้อติดกับสุพรรณเราเอ้ยเราซื้อการติดกับสุพรรณเราซื้อสุพรรณไม่ดีกว่าเหรอ
ถูก <laughs>
ใช่
สุพรรณจะจะ
เป็นความคิด
ใช่
ที่มันจะราคา
ที่ถูกต้องครับผม
สูงกว่า
ก็เลยดูแถวนี้แล้วพี่ก็แนะนำตรงนี้พอดีอ่ะติดเขาด้วย
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เห็นเห็นเพจของเราจากไหนๆอะคะใน YouTube หรือว่าใน Facebook
ในเฟซค้นหา
ใน Facebook ค้นหา
อ๋อกดค้นหาเลยใช่ไหมคะ
กดค้นหาเลยเหรอครับ?
ใช่ค่ะกดค้นหาก็ค้นหา
ใช่
โอ้โฮแน่นอนมาก
ว่าที่ดินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
พอพอมาค้นหาค้นหาเสร็จว่าเราจะต้องการซื้อที่ดินเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเลย
อา อา
คราวนี้มันจะขึ้นมาทั้งวันเลยว่าตรงนี้นะมีตรงนี้นะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อามันรู้แล้วไง
ใช่ใช่
<laughs>
มันมันเก่งมาก
อ๋อ
มันเก่งมาก
Facebook เนี่ย
<laughs>
เขียนหมดเลยเราเราเขียนว่าซื้อละซื้อซื้อที่ดิน
ครับ
มันก็ขึ้นมาแล้วก็เว็บพี่ก็ขึ้นมาพี่ต้นก็ขึ้นมาปุ๊บ
อ๋อ
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้ว แล้วมั่นใจได้ไง ทำไมถึงกล้าโอนจองได้ไงอะครับ?
โอ้ยผมอะเป็นคน
ทั้งๆที่ยังไม่เจอตัวกันเลย
เออ
ศึกษาโปรไฟล์ก่อน
รอบคอบ ผมศึกษาหมด
อ๋อ
ว่าจริงไหมยังไงยังไงผมไม่ได้มองดูเฮ้ยผ่อนอย่างเงี้ยเราต้องใช้
อ๋อ อา ดูหลาย ๆ อย่าง
ดูหลายๆอย่าง
โอ้ ดีมากครับผม
กลัวเราก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่ไม่กลัวเรายังถามเลยว่าที่ดินนสอะไรที่ฟุตแดงไหม
อืม ใช่
อันตรายคือที่ดินมันอันตรายมาก
อืม ค่ะ
นี่แหละครับ ผมก็เลยแบบพยายามจะทำให้ลูกค้าต่อ ๆ ไปเขาได้มั่นใจด้วย คิดเหมือนกันว่าเฮ้ย
มั่นใจมั่นใจ
ลูกค้าเขาจะกลัวเราไหม อะไรอย่างเงี้ย
แรกๆก็กลัวแหละ
อืม
พอเรามาเจองี้เราไม่กลัวแล้ว
ครับแต่ผมฉีดวัคซีนแล้วนะ
อืมค่ะ
ไม่ต้องกลัว
<laughs>
ผมก็ฉีดแล้ว
<laughs>
ไม่พี่กายอยู่ใกล้พวกหนูคนมหาชัยอ่ะ
เออชวนมหาชัยเนี่ยสุดยอดแล้ว
อา <chuckles>
ถ้างั้นต้องห่างแล้วล่ะทั้งนั้น
โอ้ อา <chuckles> โอเคครับผม เดี๋
ค่ะ
โอเค
ยวงี้กลับเลยไหม?
กลับเลย
กลับเลยค่ะ
โอเคครับผม งั้นเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณมาก
มากพี่ต้นสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ครับ
อ๋อค่ะมีอะไรถามได้ตลอดเลย
ครับ มีอะไรโทรหาติดต่อกันได้ตลอดนะครับ
ครับครับอีกหน่อยสร้างบ้านให้มาดูให้ดูแลหน่อยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวฝากกุญแจบ้านไว้ให้เลย
อ๋อ <chuckles> โอเค
เดี๋ยวเข้ามาอยู่ให้เลย
โอเคโอเค
ครับ